สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องัปองไปสุขุสุคนจ้า
สวัสดีคร บ
มาพ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะกินมื้อนี้กินไส้กรอกอีกแล้วนะคะ แล้วก็ซุปหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นไข่ดาวอย่างเดียว
บ้ามีข้าวนำอยู่
โอ เคโอเค มาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องคือสิว่าคือกินไส้กรอกดูแท้ว่าติ
โอ้ยขายไส้กรอกเนาะ
<laughs> ขายไส้กรอกแล้วบัดนี้มันเหลือจากที่พี่น้องสั่งอะพี่น้องจ้าทิพย์ก็เลยเอามาเฮ็ดกินจ้ะ
เทิงแซ่บนำ
มันแซ่บนำแล้วก็ถ้าเอาไว้โดนเพราะว่าทิพย์บ่ได้แช่แข็งไงทิพย์เอาไว้ แบบชั้นปกติทิพย์ก็เลยฟ้าวเอามากินก่อนพี่น้องมาแซ่บๆนำทิพย์แซ่บคือเก่านี่ซุปหน่อไม้ มาเด้อทุกผู้ทุกคน มาพี่ต้อม พี่ต้อมว่ามักคือคุยคักแท้ซั่นว่า อืม
ผมก็ไข่ดาวเมนูยอดฮิตคือกัน
ชอบ อืม
สิบ่รวยญ้อนอยู่บ่กินแต่ไข่ดาวนี่หือ
โอ้ยร้อน ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่น สั่งออเดอร์เข้ามาเด้อจ้ะพี่น้องคะ ไส้กรอกขายดีมากๆเลยมันแซ่บพี่น้อง
มันแซ่บเนาะ
ถ้าบ่แซ่บพี่ก็บ่กินหลายปานนี้ดอก
อืม
อืม น้องบิวก็ทันได้มา
ผู้สาวตื่นสาย
ขอบคุณทุกออเดอร์พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไส้กรอกน้ำปลาร้าสูตร1สูตร2นะคะแล้วก็ขนมจีน สูตร2ก็แซ่บเด้อพี่น้องจ๋าสั่งเข้ามาได้3ขวด100เอาใส่อันนี้แซ่บ
ครับ
สูตร2เฮ็ดแนวกินได้พี่น้อง ม่วนว่าอยู่เมื่อคืนนี่ม่วนสิสั่งเด้อ50ขวดค่ะ
เฮ็ดแนวกินได้แนวใดเนาะ
ทำกับข้าวได้
แต่สูตรแรกเดะ
สูตรแรกก็เฮ็ดได้แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักสูตร2มันจะไม่กลิ่นนงนิดนึงไง
อ๋อสูตรสองมันสิเป็นตลาดหลายขึ้น
มันจะเป็นสูตรเข้มข้นไอ้สูตรแรกนะสูตรเข้มข้นแต่สูตร2น่ะ ก็แซ่บโหน่งนัวคือกันจ้ะ สูตรหนึ่งที่จัดโปรฮอดสิ้นเดือนนี้เด้อพี่น้องจ๋า1ขวดแล้วก็ขนมจีน2ห่อ100ถ้าจะเอาแต่ขนมเอ้ยถ้าจะเอาแต่ปลาร้า1ขวดก็ได้ขวดละ40บาทจาก60บาท
เอาใหม่เด้อฟ้าวมาเด้อพี่น้อง มันสิญาดกันจำนวนจำกัดเด้อ ฟ้าวสั่งเข้ามา
ไส้กรอกเนื้อนะคะไส้กรอกเนื้อมันสิเป็นคล้ายๆคือหม่ำ
อืม
หอมเครื่อง แบบ พี่น้องถามได้ว่าทิพย์มีขายหน่อไม้บ่
อืม
หน่อไม้ที่เป็นห่อเป็นถุงอ่ะ ที่บ่ได้ขายฮอดปานนั้นแต่ว่าถ้ามีก็อยากขายอยู่เดะเพราะมันเก็บได้โดนแล้ว
ไม่ถุง
ทำไมถึงเอามาเผา แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าสุกสับแซ่บ น่าเฮ็ด กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดขายบ่ <laughs>
โอ้ยเพิ่นสิมีเวลาเฮ็ดอยู่
โอ้ย หาเงินเนาะพาหาเงิน มันแซ่บอีหลี
ยากสิไปเบิ่งควาย
<laughs> มื้อนั้นเราตำมามื้องานหมั้นทิพย์น่ะโอ้ยญาดกันพี่น้อง
อืม
หมด แซ่บอีหลี
ข้อยก็จนได้กินกับไข่ดาว
อืม
อืม เสียงตู้เย็นเด้อพี่น้อง
ทิพย์ลองตู้เย็นเพราะว่าเอาเบียร์ใส่ว่ามันสิเป็นวุ้นบ่เดี๋ยวสิลองเบิ่งมื้อนี้ มันสิเป็นบ่
มื้อเช้าเบิ่งก็บ่เป็นเดะ
บ่
แต่ว่าหรือว่ามันต้องเปิดซะก่อน
แม่นบ่
บ่แน่ใจนะ แต่เก่า
แซ่บ
แม่ อั่น มื้อเช้าไปซื้อของแม่ถามว่า แม่ร้านค้า สิขายของมื้อใดล่ะ เรื่อยเรื่อยอยู่แม่วะ
ร้านขายค่ะติ มีแต่ผู้ถามมีแต่ผู้ท่า เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปเบิ่ง ร้านชั้นพี่น้องเพราะเมื่อวานเพิ่นมาวัดให้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมื้อนี้คุยราคาเพิ่นก่อนจ้ะ เมื่อวานนี้มันมีชั้นวางของแล้วก็ตู้เย็นแล้วก็เคาน์เตอร์รวมทั้งหมดมัน120,000 3กว่า
อืม
ก็พิจารณาอยู่พี่น้องจ๋ามันก็แพง เงินมันใช้จำนวนจำกัดอยู่จ้ะ เพราะน่าจะลงของอีก ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิเย็น
สร้างงุมงูงุมงูหยังกันน้อสร้าง
อืม
มาเบิดเรือนเด้อมื้อนี้ ขาดแต่แม่
อืม
ยังว่าขาดบ่ได้ขาดปลาแดกบ่ได้
อืม
อืม ไข่ดาวก็ต้องมี ปลาแดก
แซ่บคนละแบบ
อืม
พี่น้องคะมากินกับข้าวได้บ่อันนี้เราจะกินกับข้าว
อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานเหรอครับ
จ้ะเพราะว่า มันไม่มีวุ้นเส้นถ้าเป็นวุ้นเส้นอันนั้นกินเล่นได้
อืม
อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง เนื้อล้วนๆเลยนะคะ อร่อย จะไปย่างอยู่ตอนแรกคิดว่ามื้อนี้มันสิย่างไส้กรอกเลย
อืม
คร้านดังไฟ
อัน ปลาร้าของเราเนี่ย เป็นโควิดก็กินได้เดะครับบ่เป็นก็ สิมีสุขภาพดีพู้นแหล้วโฆษณา
กินแล้วผัวรักผัวหลงพู้นแหล้ว
อืม เว้านัวหัวม่วนนะครับบ่โฆษณาเกินจริง กินไปแล้วโควิดเซา โรคไตมาแทนครับพี่น้อง บ่ได้เซาญ้อนปลาแดกดอกเซาญ้อนเพิ่นกินยา
อืมกรอบ อากาศก็แดดเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ร้อน มื้อคืนข้อยเปิดเบิ่งอั่น อุณหภูมิอยู่ในโทรศัพท์ให้เบิ่ง เอ้ามันหมุนอั่น จั่งใดจั่งว่ากลางวันอยู่30 33 34ฮ้วย เอาไปเบิ่งเทิงเทิงเอ้ากรุงเทพมหานครตั่วนี้ห่ามึงเอ้ยว่ะ
พี่น้องสั่ง ของแป๊บหนึ่งเด้อจ้า แล้วสิไปตอบเร็วๆบ่เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องหมดมื้อตอบแต่อั่นขายของกับคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ลางเทื่อก็นั่งเว้าผู้เดียว
ยามมื้อแลงพู้นล่ะจั่งสิมีเวลาอั่นคุยนำผู้ใด เมื่อคืนพี่ต๋อมก็ทักมาว่าเลิกงาน ว่าสิโทรมาหาทิพย์ ทิพย์คาเมี้ยนอั่นห้องน้ำอยู่พี่ต๋อม ขอโทษหลายๆจ้ะเพราะว่าชาร์จแบตไว้ในห้อง
ไส้กรอกเลาแซ่บอีหลีเดะ
อืม เอาอีกบ่
พอแล้วเอออันนี้มันยังอยู่นี่แหม
ก็จั่งว่ามันสิเอาบ่ล่ะ
อ้าว
แซ่บอีหลีมันบ่มันนะ
มันไม่มันจนเกินไป
อืม
มัน
มันอร่อยอ่ะ
<laughs> คือรสชาติมันแซ่บนะ เทื่อแรกเลย เว้าสู่พี่น้องฟังที่มาที่ไป
อืม
ผม
ไปซื้อเพิ่น
อยู่บ้านพู้น แต่ว่ามาตลาดมาเบิ่งเรือนหลังนี้ล่ะ
มาซื้อแนวกินแวะตลาด
อยู่แนวกินมาตลาด หือ ไส้กรอกไส้กรอกอีสานลองเปิดใจกินเบิ่งกันนะ บัดนี้ไป ซื้อไป50 บาทแม่นเนาะตอนแรก50 บาท อู้ คือแซ่บแท้วะไปทอดกินนี่ล่ะครับ หลังจากนั้นก็สนจิตสนใจติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนคือกันล่ะ <laughs> บ่แม่นบ่ โอ๊ยมันนั่นมาสวนกันเนาะ เอหลังจากนั้น
ทางน้ำฝนก็มา
ไปมาบ้านนี้ก็ต้องซื้อไส้กรอกเมือจั่งซี้นะครับ ก็เลยกินลงช่องดู๋ต่อดู๋พี่น้องก็ถามเนาะ
พี่น้องถามไส้กรอกคือเป็นตาแซ่บแท้
อืม
ขายอยู่บ่ว่าซั่น หือทิพย์ก็ไปซื้อเพิ่นมาคือกันเด้อบัดนี้ซั้นดอก
อืม
พอดีร้านนี้เพิ่นก็บ่ได้รับมาเพิ่นเฮ็ดเองพร้อมพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดเองครับ
เพิ่นเฮ็ดเองลูกสาวเพิ่นเฮ็ด
ไปซื้อนำพ่อเดะตอนแรกอยู่ตลาด
อืม
บัดนี้ก็โอ้เฮ็ดเองตั่วนี้ว่าซั้น
อืมก็เลยไปถาม
นึกว่าเลาซื้อมาคือกัน
ก็เลยไปถาม
อืม
ไปรับเพิ่นมาขาย ว่าพี่น้องอยากได้เพราะว่า ตอนแรกถ้าถามคนหนึ่งสองคนนี่ก็บ่ได้อันนี้ดอก ถามหลายคนบัดนี้
หลายต่อหลาย
ก็เลย ก็เลยแบบ ถามเพิ่นว่าสิรับมาขายเพิ่นว่าโอเค ก็เลยไปรับเพิ่นมาขายให้พี่น้อง รอบแรกที่ส่งให้พี่น้องใส่แต่ถุงหิ้วเนาะ
อืม อืม
ช่วงนั้นเนี่ยเราขายของคักปานนี้เนาะ อิหยังมันก็บ่ได้เตรียมหยังหลายนะ แนวอันเราสิเตรียมขายน่ะ ที่ก็คิดนำพี่น้องอั่นลูกค้าเก่าๆอยู่เดะจ้ะ
อืม
ที่เราอั่นห่อไปจั่งซั้นจั่งซี้นะ
บัดนี้ก็ไปเบิ่งว่าเอ้าเขาต้องห่อแนวใดเขา เฮ็ดจั่งใดมันถึงทรงไคแหน่
แล้วช่วงนั้นเราอยู่บ้านหลังโน้นบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จมันวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้อง
อืม
เราทิพย์ยังทันได้ขนของมาจากกรุงเทพเครื่องซีลก็อยู่กรุงเทพจั่งซี้นะ มันก็เลยหลายอย่าง อืมจกข้าวหลายหลาย
ไผล่ะสิไปคิดว่าสิได้มาขายของพี่น้อง
อืม
เล่นดนตรีอยู่งอกงอก เฮ็ดงานแนวอื่นอยู่งอกงอก บ่เคยคิดบ่เคยฝัน
ชีวิตเปลี่ยนอีหลีเนาะ
เปลี่ยนไปแบบไปเองของมันน่ะนะอัตโนมัติเลย โนมัติ
ตอนแรกนะว่าสิอั่น ว่าจะ จากเปลี่ยนเมื่อก่อนเราที่เราคบกันเนาะเปลี่ยนจาก แรกเลยก็คืออยู่อพาร์ตเมนต์
อืม
อยู่อพาร์ตเมนต์เสร็จคือทิพย์อยู่ง่ายๆจั่งใดก็ได้พี่น้องเพราะว่าทิพย์บ่ค่อยมีของหยังเนาะ พอคบกับมาร์ค มาร์คมีของหลายต้องเดินทางก็ย้ายไปใกล้ๆที่ทำงานของมาร์คซึ่งเราไปอยู่คอนโด คอนโดกับเช่าเป็นห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งพร้อม ของก็ยังบ่พอบัดนี้พี่น้อง
ห้อง
ก็เลยไปเห็นบ้านบัดนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ เลยไปเช่าบ้านที่ล่าสุด ที่ทิพย์ออกมานั่นล่ะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนนั้นซื้อของเข้าบัดนี้ บ้านเรือนเจ้าของก็ว่าสิเอาหั้นล่ะ อันนี้เว้าเรื่องแบบเหตุการณ์โควิดเนาะ
อืม
ก็เลยซื้อจัดแจงปานบ้านเจ้าของอีหลี ก็เว้ากับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ใจดีเนาะเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดี บัดนี้ จั่งใดมันมีโควิดบัดนี้เอ้าสิเอาจั่งใดเนาะบาดนี้ มันก็บ่ไหวแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนั่นล่ะ มาบ้าน ก็ว่าสิมาขายของเฮ็ดเอาเจาะคือเฮ็ดแต่หม้องนี้ แล้วก็จะเฮ็ดตั้งแต่หม้องเรานอนจั่งซี้นะเอาไปมามันก็บ่แม่นก็เลยได้มาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็เลยได้ขายของมานำหาหยังขายเพราะว่าเราบ่มีงานเราก็ เก็บสิบเก็บห้าไปเรื่อยๆหั้นล่ะ
ดิ้นรนกันไป
จ้ะ เพราะว่าทิพย์ก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรนนะคะเพราะว่ามันเป็นหมดเนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องสู้พี่น้องจ๋า
ลำบากกันเบิด จั่งซั้นล่ะ ชีวิตคนเราเป็นไปตามธรรมชาติ
ต้องดิ้นรนบ่แม่นว่าเราแฮ่งมีแล้วบ่แม่นว่ามีจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าเรามีอันนี้เรารวยเดะ แฮ่งมีบ้านแล้วแล้วเราสิอยู่ซื่อซื่อนี่บ่แม่นเราต้องแฮ่งต้องดิ้นรนไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องจ๋า
อืม
เพื่อตัวเล็กๆของเราด้วย สินะ
สองตัวน่ะบ่
<laughs> ตัวในท้องนี่แหละ
อืม บุยในท้องปานนั้น
<laughs>
บ่เป็นตาดีใจแท้
อย่าปาก
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ มะลามจามจ่ามาแลมมาแต้ม เว้าไปกินข้าวไปเว้าสู่กันฟัง
ฮักคือเก่าฮักทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับผม
อ่านคอมเมนต์ไหนก็ดีใจพี่น้องเราอ่านไปนำยิ้มไปนำแล้วก็มีความแบบว่า เหมือนเราเคยรู้จักกันเหมือนเป็นญาติกันอย่างเงี้ยเพราะพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจดี
อืม คือยังอยู่บ้านเดียวกัน
แม่น
จั่งซั้นล่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน
จ้า
พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ